วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องกรองน้ำที่แพงที่สุดในโลกกันครับ
Change your water, change your life.
วันนี้ผมจะพาคุณมาดูเครื่องกรองน้ำที่แพงที่สุดในโลกกัน สาเหตุที่ใช้คำว่าเครื่องกรองน้ำเพราะว่าหลายคนคุ้นเคยกันดี แต่จริงๆแล้วเครื่องนี้ทำมากกว่าการกรองนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 50 ปีที่แล้ว เครื่องนี้มีขนาดใหญ่เท่าตู้เย็นลองจินตนาการดูนะครับเอานำไปตั้งในโรงพยาบาล แล้วก็ใช้น้ำต่างๆที่ผลิตได้จากเครื่องนี้ ซึ่งมีอยู่หลายแบบเนี่ยใช้ในโรงพยาบาล ทั้งแช่เครื่องมือแพทย์ เช็ดเตียงทำความสะอาดคนไข้ ให้คนไข้ได้ดื่ม เช็ดแผล แล้วก็ทำความสะอาดอีกหลายที่ที่เป็นจุดที่มีโอกาสที่จะเป็นเชื้อโรคในโรงพยาบาลด้วย หลังจากนั้นประเทศญี่ปุ่นมีนโยบาย รู้แล้วว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเขาจะเดินเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มีนโยบายที่จะให้บริษัทต่างๆ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผลิตเครื่องมือเครื่องใช้หรือบริการใด ๆ ก็แล้วแต่ให้กับชาวญี่ปุ่นที่เข้าสู่สังคมสูงวัย และมาถึงวันนี้ญี่ปุ่นเข้าสู่สังคมสูงวัยไปก่อนหน้าประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ประเทศไทยเองวันนี้ก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วเช่นเดียวกัน ย้อนกลับไป 50 ปีที่แล้ว ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อมิสเตอร์โอชิโร่เป็นผู้คิดค้นเครื่องนี้ขึ้นมา เครื่องนี้ในทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า Water Ionizer คือการผลิตน้ำด้วยการแยกประจุไฟฟ้าออกมาจากน้ำนั่นเองนะครับ ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี แพร่หลายไปทั่วโลกจำหน่ายไปแล้วเกือบ 2 ล้านเครื่อง ทั้งในทวีปอเมริกา ในยุโรป ในเอเชีย และก็แอฟริกาด้วยนะครับ สมาคมป้องกันโรคผู้สูงอายุแห่งประเทศญี่ปุ่น แนะนำและยืนยันให้ใช้เครื่องนี้สำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วย นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในอเมริกามีองค์กรหนึ่งที่ชื่อว่า AACI หรือ American Anti-Cancer Institute ครับ สถาบันต่อต้านมะเร็งแห่งอเมริกาเนี่ยระบุเลยนะครับว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งมากๆเลย ฟังประวัติแค่นี้มันน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เราไปติดตามกันต่อเลยครับ แล้วคำว่าคังเก้นเนี่ยแปลว่าอะไร คังเก้นเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นคำเฉพาะนะครับที่จดลิขสิทธิ์ไว้แล้วเนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือกลับคืนสู่ต้นกำเนิดจากธรรมชาตินะครับคังเก้นไม่ใช่เครื่องกรองน้ำนะครับ แต่เป็นเครื่องผลิตน้ำเพื่อสุขภาพทำหน้าที่ในการแยกประจุไฟฟ้า และเรานำน้ำประจุลบเนี่ยมาดื่ม ในขณะเดียวกันคังเก้นก็ไม่ใช่เครื่องทำน้ำด่างนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้สามารถผลิตได้ทั้งน้ำด่างและน้ำกรดด้วยครับ และแน่นอนเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องผลิตน้ำไฮโดรเจนนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้จะผลิตทั้งน้ำไฮโดรเจนและออกซิเจน นี่คือคำว่าคังเก้นเครื่องผลิตน้ำเพื่อสุขภาพครับ นี่แหละครับ คือเครื่องที่ผมบอกว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่แพงที่สุดในโลกเท่าที่ผมรู้จักเลยนะครับ ถ้าเราไล่กันดูตั้งแต่เครื่องล่างไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยราคาเริ่มตั้งแต่100,000ไปจนถึงเกือบ 200,000 บาทนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงแพงแบบนั้น ผมจะเล่าให้ฟังครับ และเหตุผลที่เจ้าเครื่องเหล่านี้เนี่ยราคาสูงกว่าเครื่องทั่วๆไป นั่นก็เป็นเพราะว่าวัสดุทุกชิ้นที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นมาตรฐานทางการแพทย์นะครับ ข้างในของเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็คือจำนวน plate ซึ่ง plate นี้จะทำหน้าที่ในการแยกประจุไฟฟ้าออกมา plate นี้ต้องแข็งแรงทนต่อความร้อนและปลอดภัยกับร่างกายมนุษย์ด้วยนะครับ เขาเลือกใช้ plate ไทเทเนียม ไทเทเนียมแผ่นขนาดเท่าฝ่ามือเนี่ยนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยทองคำขาวอีก 3 ชั้นด้วยกัน ซึ่งวัสดุทั้งสองอย่างต้องเป็นเกรด 99.9% นะครับ เพราะว่าจะได้มาตรฐานทางการแพทย์จำนวน plate เริ่มมาตั้งแต่ 4 plate 7 plate 8 plate แล้วก็ 12 plate นี่คือความต่างกันครับ อย่างต่อมาก็คือเขาได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 13485 ซึ่งก็คือมาตรฐาน Medical Device เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับ เป็นโรงงานเดียวในโลกที่ได้รับมาตรฐานนี้นะครับ ฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าคุณจะได้เครื่องที่เป็นมาตรฐานทางการแพทย์เข้าไปอยู่ในบ้านคุณครับ อย่างต่อมาก็คือแพทย์ในญี่ปุ่นในอเมริกาและก็อีกหลายหลายประเทศในยุโรปเนี่ยให้การรับรองว่าเครื่องนี้สามารถที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีครับ และอย่างสุดท้ายก็คือเครื่องนี้เมื่อผลิตน้ำออกมาแล้ว ส่งไปตรวจส่งไปประกวดใน WQA หรือ Water Quality Association ซึ่งเป็นสถาบันที่ตรวจดูแลกำกับการผลิตน้ำของโลกทั้งโลกนี้ แล้วเป็นมาตรฐานสูง เครื่องนี้ผลิตน้ำได้ระดับ Gold Seal Award และได้ต่อเนื่องมาทุกปี Gold Seal Award ก็คือน้ำที่มีคุณภาพดีที่สุดในโลก ต่อเนื่องกันทุกปีเลยครับคำถามต่อมาก็คือว่าเครื่องเดียวเนี่ยมันผลิตน้ำได้กี่แบบคำตอบคือ 5 แบบ 7 ระดับนะครับ 5 แบบที่ว่าเริ่มตั้งแต่น้ำดื่มที่เขาเรียกกันว่าน้ำคังเก้นนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 ระดับ pH ที่เป็นด่างก็คือ 8.5 9.0 9.5 อันนี้เอาไว้ดื่มครับ มี 3 คุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระกลุ่มโมเลกุลเล็ก แล้วก็มีค่า pH ที่เป็นด่างไร้สารเคมี ประการต่อมาก็คือเป็น clean water นะครับ หรือ pH 7.0 อันนี้จะเป็นน้ำค่ากลาง เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่จะกินยา แล้วก็เด็กๆที่จะชงนมให้เขาได้ดื่มกันนะครับ น้ำตัวต่อมาที่เครื่องนี้ผลิตได้ก็คือ Beauty Water นะครับ จะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะครับ ตั้งแต่ 4 จนถึง 6 pH อันนี้เหมาะกับผิวและผมของคนนะครับ ในสัตว์เลี้ยงก็สามารถใช้น้ำ Beauty Water เนี่ยเช็ดทำความสะอาดเขาได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็น้ำตัวต่อมาเนี่ยเหมาะสำหรับการล้างผักผลไม้นะครับ จะนำคราบสารเคมียาฆ่าแมลงเนี่ยออกจากผักผลไม้เพียงแค่คุณแช่ลงไป 3 นาทีถึง 5 นาทีเท่านั้นเอง และตัวสุดท้ายนะครับ pH 2.5 สำหรับการฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัส แล้วก็แบคทีเรียต่างๆ ได้ฉมังถึง 99.9% ครับ จะเห็นได้ว่าคังเก้นเครื่องเดียวเนี่ยผลิตน้ำได้หลายๆอย่างในตัวมันเองเลยนะครับ เหมาะกับการใช้ชีวิตตั้งแต่เช้าจนถึงเราเข้านอนเลย น้ำดื่มเนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ ที่บางคนอาจจะมองข้ามไปแล้ว เพราะเราก็ดื่มไปเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามลองพิจารณาดูสักนิดนึงก่อนที่จะนำน้ำเข้าสู่ร่างกายเนี่ยว่าเป็นน้ำที่ดีเหมาะกับสุขภาพในวันนี้หรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าเราดื่มน้ำดีสุขภาพเราก็จะดีขึ้น ถ้าหากว่าเป็นเครื่องกรองน้ำทั่วๆไปนะครับ ในหลักราคาหลักพันหลักหมื่นนี้ก็จะทำหน้าที่ในการกรองน้ำ แต่ถ้าเป็นหลักแสนขึ้นไปจะทำหน้าที่ในการกรองและผลิตน้ำเพื่อสุขภาพด้วย นี่แหละครับคือที่มาว่าทำไมเครื่องนี้มันถึงแพงที่สุดในโลก และถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ค้นหาคำว่าคังเก้นสยาม คุณจะได้พบว่าเครื่องคังเก้นมันจะช่วยทำให้สุขภาพคุณและครอบครัวคุณดีได้อย่างไร ผม CJ คังเก้นสยามนะครับ คังเก้นสยาม น้ำเปลี่ยนชีวิต